ต่อมาอันที่2เป็นสำหรับคนกลางทางการตลาดเราเรียนคนกลางไปแล้วเมื่อกี้ในช่องทางต่างๆคนกลางมีใครบ้างมีตัวแทนก็ได้ มีค้าส่งก็ได้มีค้าปลีกก็ได้กลยุทธ์นี้เราทำให้สำหรับผู้จัดจำหน่าย ผู้จัดจำหน่าย พยายามที่จะ ทำกลยุทธ์การส่งเสริมการขายเพื่อให้คนกลางนำกลยุทธ์นี้ไปใช้ในการส่งเสริมการขายกับลูกค้าของเขาอีกต่อหนึ่ง กับลูกค้าของเขาอีกต่อหนึ่งแปลความอีกทีหนึ่งอาจารย์เป็นผู้ผลิตใช่ไหมเอ่ยอาจารย์ก็ใช้กลยุทธ์ผลักกลยุทธ์ผลัก push strategy ดึงคือดึงใครทวนทีหนึ่งดึงคือดึงลูกค้าให้เข้ามาใช้กับลูกค้าคนสุดท้ายเลยลูกค้าทั่วไป แต่กลยุทธ์ผลักใช้กับคนกลางก็คือให้สิ่งต่างๆไปแล้ว เขา ที่เป็นคนกลางจะนำไปใช้ประโยชน์เพื่อนำไป support ให้กับลูกค้าเช่นตัวอย่างตรงนี้ไม่เหมือนกันกับอันที่แล้วอันที่แล้วมีเช่นส่งลดส่วนลดคูปองนู่นนี่นั่นอันนี้ให้กับลูกค้าแต่พอมาเป็น คนกลางได้ส่วนลดเหมือนกันแต่เป็นส่วนลดทางการค้าทำให้คนกลางในการซื้อสินค้าเนี่ยซื้อจำนวนเยอะขึ้นผู้ค้าส่งได้ส่วนลดทางการค้าก็จะซื้อหลายรอบซื้อหลายครั้งโปรแกรมการฝึกอบรม มีการฝึกอบรมเรื่องของสินค้าต่างๆใช้งานได้อย่างไรการจัดแสดงสินค้า การจัดแสดงสินค้า การจัดแสดงสินค้าเช่นเวลาเราไป ท็อป เคยไปท็อปไหมเอ่ยเคยไป เทสโก้โลตัสเป็นยังไงมีการจัดแสดงเทรดโชว์แสดงสินค้าอยู่ข้างหน้าอีเวนต์ต่างๆหรือเป็นการจัดแสดงบูธเคยเห็นไหมเอ่ยเวลาทำ มีนมชงให้กินฟรี มีไส้กรอกก็มาอบมานึ่งให้ตรงเนี้ยผู้ผลิตสินค้าประเภทต่างๆจัดเพื่อทำการส่งเสริมการขายให้กับร้านค้าปลีกต่างๆนะครับนี่ก็คือตัวอย่างต่อมาเป็นการใช้พนักงานขาย personal selling 2 ส่วนคนที่จะขายได้ก็มี2คนลูกค้า1ผู้ที่เป็นตัวแทนขององค์กรเป็นการสื่อสารระหว่าง2ฝ่าย การขายโดยใช้พนักงานขายคำว่าพนักงานขายคำว่าพนักงานขายง่ายๆเลยเป็นตัวแทนขององค์กรทำอะไรบ้าง บทสรุปของการใช้พนักงานขายมีคำหนึ่งขีดไว้ก็คือการโต้ตอบ ซึ่งหน้า ส่วนนี้จะทำให้บริษัทได้ข้อได้เปรียบ พนักงานขาย กับลูกค้า พนักงานขายบางทีถ้าเก่งๆสักนิดนึงมีการเจรจาต่อรองที่เก่งๆก็มีการหว่านล้อมให้ลูกค้าซื้อสินค้าและบริการได้ หรือจะใช้การประชาสัมพันธ์ บอกรายละเอียดต่างๆรูปแบบของการสื่อสารสองทางแน่นอนความได้เปรียบพนักงานขายจะเกิดความถี่ในการซื้อสินค้าหรือปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้มากกว่าวิธีการอื่นๆอันนี้จะได้ผลแต่บางทีถ้าจะให้พนักงานขายเดินไปหาลูกค้าเลยอันนี้จะเกิดความน่ารำคาญตามที่เราเห็นกันโดยส่วนใหญ่พนักงานขายจะเน้นกับผู้ใช้ทางอุตสาหกรรมก็คือเข้าไปสาธิตวิธีการเข้าไปเจรจาต่อรองทางธุรกิจจะไม่เหมาะสมกับลูกค้าปลีกค้าปลีกอะไม่ค่อยเหมาะสมกับพวกเราจะเหมาะสมกับผู้ใช้งานทางอุตสาหกรรมเราก็มีการวางแผนก่อนเบื้องต้นทักษะวิธีการมี4วิธีวางแผนดูซิว่าเราควรจะทำ กิจกรรมใดบ้างในกรณีที่เราเจรจาต่อรอง ต่อมาก็คือดูกลุ่มลูกค้าที่คาดหวังในต่างประเทศขีดไว้สักนิดหนึ่งกลุ่มลูกค้าที่เราจะมองหรือหาได้และส่งพนักงานขายเข้าไปเช่นข้อมูลจากกรมส่งเสริมการส่งออกอันนี้จะมีกลุ่ม บริษัทต่างประเทศอยู่เยอะต่อมาเป็น trade fair งานแสดงสินค้าเราก็เห็นงานแสดงสินค้าที่ Impact บ้างก็ดี ไบเทคบ้างก็ดีหรือ ง่ายๆสุดโดยทั่วไป อากู Google หรืออินเทอร์เน็ตและจัดเตรียมข้อมูลที่จะนำสินค้าเข้าไปขายพอเราได้กลุ่มลูกค้าเสร็จแล้วเราเตรียมข้อมูลจากนั้นก็เริ่มกระบวนการขายเริ่มกระบวนการขายและ ติดตาม follow up การขาย อาจจะโทรไปเสนอ ข้อมูลหรือติดตามว่ามีความพึงพอใจอย่างไรบ้างในกรณีที่พนักงานมีการขายไปแล้วบริษัทอาจจะโทรไปติดตามผลของการทำธุรกิจการเจรจาต่อรองครั้งนั้นๆต่อมาเป็น advertising ตรงนี้ก็มีความสำคัญเดี๋ยวดอกจันไว้สักนิดหนึ่งดอกจันไว้ โฆษณาคือกระบวนการสื่อสารทางสื่อสารมวลชนประเภทหนึ่ง โดยใช้ทั้งเหตุการณ์จริงก็ได้ โฆษณามาจากเหตุการณ์จริงหรือเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาเพื่อจะจูงใจ บางทีเหตุการณ์สมมุติเราจะเห็นโฆษณาถ้าเป็นเหตุการณ์อะไรที่มันเกินจริงเนาะมันจะได้รับความสนใจได้รับความชื่นชอบ ก็อยู่ที่นักการตลาดจะมีการดีไซน์โฆษณา โดยส่วนใหญ่ทักษะวิธีการโฆษณาจะมี2ส่วน ข้อแรกจำเรื่องของ Product ได้ไหมเอ่ยที่เป็นตาราง เรามีทั้งลักษณะผลิตภัณฑ์เดิม ใช้การสื่อสารเดิม ถ้าคำว่าใช้การสื่อสารเดิมตรงนี้ แสดงว่าตัวโฆษณานั้นเนี่ยเป็นโฆษณาระดับโลก โฆษณาระดับโลกใช้อย่างเดียวกัน แต่ ถ้ามันใช้ไม่ได้ผลจะเปลี่ยนการโฆษณาได้จะต้องดู ข้อต่างๆเหล่านี้ 1 เปลี่ยนแปลงเรื่องของภาษาให้เข้ากับลูกค้า 2 เปลี่ยนเรื่องของคนแสดง ในกรณีที่สำคัญเรื่องของคนแสดงจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของวัฒนธรรม ตรงนี้เซนซิทีฟนิดนึง บางส่วนก็เรื่องของผู้หญิงเนาะใช้โฆษณาที่เป็นผู้หญิง บางทีบางประเทศเรื่องของการแต่งกายเนี่ยรัดกุมมากเลย โฆษณาบางทีผู้หญิงวับวับแวมแวมก็ไม่ได้ เรื่องของสินค้าที่เป็นควบคุม แอลกอฮอล์ยาเวชภัณฑ์บางชนิด สังคมความเป็นอยู่วัฒนธรรม บางทีเราอาจจะต้องปรับ ให้เข้ากันกับท้องถิ่น เรามาดูเหตุผลที่โฆษณาเดียวเนาะออกแบบโฆษณาเพียงหนึ่งเดียวใช้ทั่วโลกได้ อันนี้ก็คือช่วยเหลือในการประหยัดต้นทุนด้านต่างๆให้กับบริษัท ช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน ผู้บริโภครู้จักและยอมรับเป็นทิศทางเดียวกันถ้าเราใช้โฆษณาที่มันเหมือนกัน ต่อมา ถ้ามันพบข้อจำกัดโฆษณาเดียวใช้ทั้งหมดไม่ได้ทั่วโลก เรามาดูว่า เหตุผลทำไมถึงใช้โฆษณาเหมือนกันทั่วโลกไม่ได้ อาจจะดูอันที่หนึ่งเลย ความแตกต่างด้านภาษา ความแตกต่างด้านภาษาเนี่ย บางทีสินค้าตัวเดิมแต่มีโฆษณาเวอร์ชันไทย เวอร์ชันจีน เวอร์ชันอังกฤษ เรื่องของภาษาแต่ละท้องถิ่นมีความแตกต่างกัน ต่อมาเรื่องของสื่อโฆษณา สื่อโฆษณาท้องถิ่น ตัวแทนของโฆษณาหรือสื่อของโฆษณามันไม่เหมือนกัน บางที่ บางประเทศ โทรทัศน์ เป็นที่นิยมอันดับที่หนึ่ง โฆษณามันก็ต้องเปลี่ยนไป บางที่ คนเน้นอ่านหนังสือพิมพ์ คนเน้นอ่านหนังสือพิมพ์ โฆษณามันก็ต้องเปลี่ยนไปในรูปแบบของหนังสือพิมพ์ จากที่เป็นภาพเคลื่อนไหวก็ต้องเป็นภาพนิ่ง บางที่ชอบดู บิลบอร์ดแผ่นพับโบชัว โฆษณาก็ต้องเปลี่ยนไป ท้องถิ่นเนาะชอบดูชอบเสพโฆษณาทางไหนต่อมาอันนี้สำคัญก็คือเรื่องของนโยบายภาครัฐกฎหมายต่างๆที่มีผลต่อการโฆษณา ตัวอย่างที่อาจารย์ยกไปแล้วก็คือเรื่องของเครื่องสินค้าควบคุมประเทศของเราก็หนีไม่พ้นแอลกอฮอล์ก็ยังควบคุมต่อโฆษณาบางส่วนมีผลต่อเด็กมีผลต่อเด็กมีผลต่อสตรีก็ต้องขึ้นคำเตือนเราเห็นขึ้นคำเตือน ทีนี้มีข้อจำกัดไปแล้วลองมาดูถ้าเราเปลี่ยนแปลงโฆษณาให้เข้ากันกับท้องถิ่น เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงดูให้มันเหมาะสมแต่ละประเทศก็มีข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบบางทีเราต้องพิจารณาถึงตัวแสดงบางทีเราต้องพิจารณาถึงเรื่องภาษาทีนี้มันจะมีความซับซ้อนตัวอย่างที่อาจารย์จะยกตัวอย่างให้กรณีที่ไปที่ประเทศจีนใช่ไหมเอ่ยประเทศจีน โฆษณาปกติที่เป็นสากลใช้ไม่ได้ผลและบริษัทก็เลยเลือกพิจารณา ให้เข้ากันกับประเทศจีนโดยทำโฆษณาเป็นภาษาจีน ทีนี้ หนูนึกภาพตามดูภาษาจีนคนทั้งประเทศจีนมีภาษาจีนสำเนียงอะไรบ้างกวางตุ้งเสฉวนนู่นนี่นั่น ยังจะต้องปรับรอบที่3อีกเพื่อใส่เสียงหรือปรับสำเนียงให้เข้ากับลูกค้าที่แตกต่างไปในประเทศนั้น ตอนแรกใช้ภาษาอังกฤษในประเทศจีนก็ไม่ได้ก็เลยออกเวอร์ชันจีนมา1เวอร์ชันพอมาดูแล้วตอบสนองลูกค้าไม่ได้อีกก็ต้องแปลภาษาจีนในสำเนียงต่างๆเข้าไปอีกนี่คือความลึกซึ้ง ของโฆษณาท้องถิ่นสุดท้ายเป็นประชาสัมพันธ์ง่ายๆเลยก็คือการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี เอาง่ายๆอยากจะให้กลุ่มคนที่จะรับรู้ข้อมูล ประชาสัมพันธ์ทำไปเลยทำอย่างไรเชิงลบไม่ทำ ทำแต่เชิงบวกใส่เข้าไปสร้างถนนสร้างสะพานลอยช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมช่วยเหลือเด็กนี่คือสร้างภาพลักษณ์ที่ดีทัศนคติที่ดีโดยทั่วไปก็จะเป็นการสื่อสารกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเช่น สมาคมนักข่าว สื่อมวลชน จัดอีเวนต์งานใหญ่ๆ เขียนข่าวลงไปในหนังสือพิมพ์ว่าบริษัทของฉันเนี่ยมีการภาพลักษณ์ที่ดีหรือ สาธารณประโยชน์สาธารณกุศลทำไปเลยเช่นอะไรบ้าง สร้างสนามเด็กเล่นสร้างสะพานลอยดูแลป่าดูแลทรัพยากรทางทะเลอันนี้คือเครื่องมือต่างๆดอกจันตรงนี้ไว้นิดนึงดอกจันตรงนี้ไว้นิดนึงสุดท้าย5ข้อหนึ่งเลยกลุ่มลูกค้าเราจะต้องให้ความประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆลูกค้ามีความสำคัญอย่างไรก็คือสร้างรายได้ให้กับธุรกิจ ดังนั้นการประชาสัมพันธ์จึงมีต่อเนื่อง มีต่อเนื่อง ระดับที่ 1 เลยทำบ่อยๆ ทำให้ลูกค้าประชาสัมพันธ์เข้าไป บริษัทนี้ช่วยปลูกป่าลูกค้ามาช่วยไหม สร้างสนามเด็กเล่นรับบริจาคเงิน นี่คือกลุ่มลูกค้า 2 สาธารณชนขีดไว้ตรงนี้นิดนึง ประชาชนโดยทั่วไป ซึ่ง โดยตรงตอนนี้ อาจจะไม่ใช่กลุ่มลูกค้า แต่มีความเป็นไปได้ในอนาคตที่จะเป็นลูกค้า นี่คือสาธารณชนโดยทั่วไป ก็มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ 3 ดอกจันไว้นิดนึง สื่อมวลชน อันนี้หนีไม่พ้นเลยเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ข่าวต่างๆ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสื่อมวลชน เพื่อทำให้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์บริษัท 4 หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาครัฐตรงนี้ก็ต้องแจ้งข้อมูลให้เห็น เช่นไปช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือสังคมต่างๆ และสุดท้ายอันที่ 5 ก็คือเรื่องของพนักงานภายในองค์กร ทำให้พนักงานมีความตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองเนาะเช่น การส่งเสริมการสร้างกิจกรรมสัมพันธ์ที่ดีกับพนักงานในองค์กร การรวมกลุ่มการจัดกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ ให้พนักงานรักองค์กรมากขึ้น ตรงนี้ก็คือประชาสัมพันธ์ดอกจันไว้แล้วนะอันนี้ เรียบร้อย ทีนี้แจ้งสักนิดนึงคนที่เพิ่งมาเรื่องของ วันสอบบอกเพื่อนด้วย วันที่ 1 ตุลา วันสอบกลางภาค สอบในระบบอินเทอร์เน็ตเนาะสอบในระบบ e-learning ใช้อินเทอร์เน็ต iPad iPhone อะไรโทรศัพท์ใช้ได้เนาะก็เอามา ใครขาดสอบก็ 30 คะแนนหายไป
Hold up, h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 old up. Hey, for my and we saw we don't.